หิวข้าว หิว เฮ้ย เจอดาราดังนี่หว่า แมว เดี๋ยวตากไว้ห้อยไว้หลังรถ หิวข้าว นี่กี่โมงละ เที่ยงคืนสิบห้านาทีนี่บวกเวลาให้ด้วย ป่ะ let's go ห้วยขวางบางใหญ่ เขาบอกว่าปิดตีสาม ห้วยขวางตอน ตีหนึ่งห้านาที มากับไอเดีย Overact ดูดิมีอะไรกินเห็นกิตติศัพท์มานักหนาแหละ อันไหนน่ากินก็จะกินให้หมด มึงเขาบอกร้านนี้อร่อย เออ เราต้องเข้า เฮ้ย โอ้ น่ากินมาก เฮ้ย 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 เอาเรื่องดิ เอาข้าวขาหมูครับ ที่หนึ่งครับ อ่าธรรมดาครับ ขนมจีนแกงเขียวหวาน ครับ เฮ้ย หอยแครงลวก หอยแครงลวกสามร้อย ต้องลองปะ ลองก็ได้ นี่มันตีหนึ่ง <laughs> จะเครียดนอนตอนไหนอะ คือเนี่ยผักมันเยอะมากอะคุณ มีแตงกวาน่ากินมาก แล้วผักคือเยอะจัดจัดเนี่ยคุณนึกว่าต้นไม้ นึกว่าเขาใหญ่ นี่ น่ากินไหม โอ้โห สามหมื่นแคลในวันเดียว อืม
เป็นไง
มันหิวด้วยแหละ อร่อย ตรงหนังหมูมันอร่อยมาก เต็มสิบผมให้ ให้สิบ <laughs> อร่อย อร่อยดีครับ แต่ว่าราคาก็เป็นราคาห้วยขวางอะนะ
อืมแหล่งท่องเที่ยว
เออ มันเท่าไหร่วะนี่แปดสิบ
แปดสิบ
Enjoy ครับ อ่ะเดี๋ยวผ่านไปก่อนแล้วกันเนาะ
อืม
ดูร้อนว่ะ ไป ลุย อืม หวานเค็มนัวรสชาติดี อร่อยดีนะ คือน้ำแกงมันร้อนอะ เต็มสิบผมให้ ให้ ให้เก้า ให้เก้า ตัดคะแนนหนึ่ง แพง แพง ราคาสูง ราคาสูงหน่อย ให้เก้า แต่ว่าถือว่าอร่อย อันนี้สามร้อยเหรอ
เออ
แต่ตัวเขาใหญ่อยู่นะ ดูดิ ใหญ่อยู่นะ ถ้าเทียบกับนิ้วโป้งอะดูดิ โหลืมตัดเล็บไอเวน ผมต้องเบิ้ลๆป่ะ ถึงจะคุ้มค่าเฮ้ยลวกเอ้ยลวกมาดีนะเนี่ยนี่ลวกเป็นนะเนี่ยโอ้โหแล้วดูน้ำจิ้มดีเขาเป็นไง น้ำจิ้มให้มาน้อยไปหน่อยนะ อืม น้ำจิ้มที่ดี เก้า จากหนึ่งคะแนนราคาสูง <laughs> คุณก็เป็นคนที่ชอบกินหอยแครง ปกติกินหรือเลีย
เลียก่อน
เลียก่อนอ๋อเลียชิมก่อน
อ่า ชิมก่อนอ่า
เอาเลย อืม
อืมเผ็ด
เผ็ดอร่อยไหม
อร่อยแต่ว่าเนื้อแน่น
เนื้อแน่นหอยสดอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูร้านต่อไปกันนะ
ร้านนี้เขาบอกต้องกินเนี่ย
ต้องกินเลยหนวดหนวดอย่างเดียวพอเนาะกินแค่แบบว่าดูว่ารสน้ำจิ้มมันอร่อยไหม
อ่า
นี่ก็จัดหนวดหมึกกระดองไปแล้วก็ กินเอ่ออันทะปลาหมึก
ใหญ่เอาหน้า
เราเอาหน้าหล่นใส่ตีนเลยร้องไห้เลย อ่ะเดี๋ยวรอดูว่าอร่อยไม่อร่อยนะวันนี้ชิวๆ ห้วยขวางเอ้ยบรรยากาศไม่ร้อนด้วยเนาะ
อืมวันนี้เพิ่งฝนตก
เออวันนี้ฝนตกเฉยเลยเฮียน้ำท่วมคนเห็นคนว่ายน้ำกันเต็มถนนเลย ไข่ ไข่ปลาหมึก ไข่ที่เป็นอัณฑะเลยใช่ป่ะเออเขา
ไข่ไม่ใช่แบบไข่ตัวเมียเหรอ
ไม่เขาบอกว่าไม่ใช่ไข่ตัวเมียจริงๆมันคือแบบ
อ๋อเหรอ อ๋อเพิ่งรู้
<laughs> เอาเหรอ
เออ
ตัวนี้เป็นไง อืม ชอบอยู่นะ
น้ำจิ้มดีฮะ
เออ น้ำจิ้มออกแนวแบบหวานเผ็ดหอมหอม
อืม
อันนี้เป็นหนวดปลาหมึก มาละร้อยใหญ่อยู่นะ
ใหญ่
อืม กรอบ ลองเสีย อืมอร่อยอยู่นะ ไปดูร้านอื่นต่อดีกว่าแต่นี่ก็ตีหนึ่งกว่าจะตีสองแล้วนะ
ก็ยังคึกคักอยู่เหรอ
เออคนยังคึกคักเดินกันไปดูกันต่อดีกว่ามีอะไรบ้างฮะ แต่วันนี้จริงๆมันเหมือนกับว่าคนมันก็ไม่ค่อยเยอะมากใช่ไหม
อืมนี่วันพุธ แต่วันพุธอย่างนี้จะตีสองก็ถือว่า
เยอะนะ
ถือว่าเยอะนะ
แล้วถ้าวันอื่นจะขนาดไหนคิดดู
เออ
น้ำอะไรครับ เอาน้ำลำไยสดครับ เท่าไหร่ครับ สี่สิบบาทครับ นี่เขาให้ทั้งไร่เลยนะเนี่ยลำไย อู้นี่อย่างกับลิ้นอย่างกับลำไยกระป๋อง
ใช่ เออ
อืม คิดถึงลำไยมานานมาก เหมือนไม่ค่อยได้กินลำไยเลยอะชีวิตอะ กินต่อกินต่ออย่าหยุดนะ เฮ้ย ทะเลทอดอยู่ข้างหลังพอดีเลย เนี่ย เอาตัวใหญ่ๆอ่ะ เฮ้ย วันนี้เท่ปะ เนาะหัวมันจะนิ่มๆอ่ะนั่นดิ คือเขาไปเอาไปอุ่นร้อนทอดอีกทีหนึ่งอ่ะ เป็นแบบราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มแม่งเลยนะ
อันนี้เป็นหางปลาหมึกลูกสามสิบบาท เป็นหนวด
นึงนะ ร้อน อืมอร่อยนะแต่กุ้งชุบแป้งทอดที่แบบ รสชาติกุ้งจริงๆอ่ะ
ก็คือมีเนื้อ
อืม
เลย
ลองไป เป็นไง เต็มสิบเท่าไหร่
เก้าได้
เก้าได้เลยฮะ
อืม
น้ำจิ้มมันแซ่บนะเนี่ยดูดิข้างในมันเป็นสีส้มๆ
ใช่
เป็นเนื้อกุ้งอ่ะ แต่ระวังร้อน โอ้อร่อย อร่อยอร่อย
ลำไย
อ๋อ
พี่เขาถามลำไยให้กี่คะแนน
ลำไยเหรอครับเอาลำไยให้สิบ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 คะแนนเลย
<laughs>
ชอบมากและแถวนี้แถวห้วยขวางอ่ะ <laughs> ไซบีเรียน <clears throat> ไซบีเรียนเป็นหมาจรนะทุกคน ไอ้เหี้ยโคตรหรูเลย หรือเพราะว่ามันเป็นวันพุธมันเลยคนน้อยคนน้อยและร้านเปิดน้อย
ถ้ามันหยุดอาจจะร้านมันไล่ตามซอยได้อีกอ่ะ
เออเนาะเพราะว่าแบบถ้าดูตามซอยเนี่ยมันน่าจะแบบมีอีกหลายช่องเส้นทางอ่ะแต่วันนี้แบบดูเหมือนร้านน้อยๆเนาะ
อืมก็ ซอยกัน
ผมว่าผมไปเจอซื้อชุดนี้ดีกว่าไปใส่ตอนนอนเผื่อมันผมว่ามันเย็นดี
อ่า
อยากกินนี่ได้ป่ะ ขนมไข่เต่ามันม่วง
เดี๋ยวนี้ไม่ได้หาง่าย
นี่ ไข่ยังไงครับ
ชุดละสี่สิบครับ
ลูกละสี่สิบ
ชุดละสี่สิบครับ
โอ้โห
<laughs> ชุดละสี่สิบเอาเอาชุดหนึ่งครับ
รวมไหมครับ
เอาผสมครับผสม ทำไมมันดูพองโตเลยเนาะ อุ้ยเยอะนะเนี่ย
เออ
อุ้ย คือตอนเด็กๆกินบ่อยมากเลยใช่ไหมไอ้ขนมอย่างเงี้ยที่หน้าโรงเรียนนะแต่แต่ก่อนลูกไม่ใหญ่เท่านี้นะเนี่ย
ใช่ เออ
กูทำอะไรตรงนี้ตีสองแล้วไม่กลับบ้านอีก อืม
อันนี้อะไรมันม่วงปะ
มันม่วงทางน้อย จากความคิดธรรมดาเหรอ
มันม่วงก็ได้
แต่ม่วงเหลืองม่วงอร่อย แล้วก่อนมันมีแต่สีเหลืองใช่
สีเหลืองแบบแป้งอย่างเดียว
เหนียวนุ่มกรอบนอกนุ่มใน อร่อยไหม
ยังเหมือนตอนเด็ก
เหรอ อันเนี้ยอยากลองกินมานานแล้ว
เหมือนที่เกาหลีอะ
เหรอ มันบอกว่ามีไส้ชีสด้วยนะ ไส้ทุเรียนชีสป่ะ ลองวะ เอาไส้ทุเรียนชีสอันหนึ่งครับอะไรนะ มันต้องลองว่ะพวกเนี้ยเขาเรียกว่าเปิดประสบการณ์ต่อมรับรส รีบกินจะได้กลับไปนอน <laughs> อันนั้นทุเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นเนื้อทุเรียนเลย
อ๋อ นั่นนี่อันนี้ อันนี้แข็งๆเนาะจะกินได้ไหมเนี่ย ออกมาแล้ว
ได้แหละ
กินโชว์ไปแล้วล่ะ
มีรสทุเรียนออกละ
มีกลิ่นทุเรียน
กลิ่น
เออแล้วก็เขาใส่เนื้อทุเรียนด้วยนี่แล้วมันก็มีชีสด้วย
เออ
เรื่องเดียว ง่วง ตีสองจะครึ่งแล้วเนี่ยฮะ
เออ
เดี๋ยวลองกินเลย
อร่อย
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 เต็มสิบเท่าไหร่
เก้าจุดห้า
เย็ดเฮ่จุดห้าไปไหนอีกอันไปไหน
ติดฟันอะ
อ๋อติดฟัน ไอเว
ชีสเนี่ย
ก็เอาจริงๆนะ อยากลองมาดูว่า ห้วยขวางวันพุธตอนประมาณตีหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็พามาให้ดูก็บรรยากาศแบบ กลางๆไม่ได้เงียบมาก กำลังกินกำลังกินก็คือว่ามาเที่ยวได้อะแบบหาอะไรกินเล่นๆสนุกสนุกขำๆพาแฟนมาเที่ยวพาพ่อแม่มาเที่ยวก็ได้
อืม
งั้นเราลาด้วยเซเว่นอีเลฟเว่น
อะไรอ่ะ
<laughs> ยังไม่ลาก็ได้เดี๋ยวพาไปดูที่จอดรถอีกเหรอ
ไม่ต้องหรอก
เออ
ดูทำไม อยู่ซอยสี่สิบอ่ะ
อยู่ซอยสี่สิบครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะฮะว่า
ครับ
เราจะไปไหนกันต่อนะฮะวันนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะฝากช่อง ไอเดีย แอค ด้วยนะครับอย่าลืมไปกด subscribe กันนะฮะบายบายนี่ฮะผมจะพามาดูสิ่งที่ดีที่สุดฮะ
บ๊ายบาย
เซเว่นอีเลฟเว่น <laughs> บายบาย